สวัสดีครับผมป้าดวงเฮงครับ
สวัสดีค่ะ ถายากถาซ่าเนาะถาหมู่ก็ได้
เม็ด <laughs> ตามมูชั่วโมงหนึ่งแล้วมุ้ยม้วนมาติบ่เป็นหยังนำก่อนโลด <laughs> อดใจทนรอมาไว้แล้วคือได้ยินข่าวว่าฝันดีสนอกก็เลย
จังว่า
แต่ว่าแต่ว่า ทีมงานก็ว่าสิมาอยู่ดีแต่ว่าคือมิดอ่อยจอยแท้บุ
อืม
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเพิ่นเข้ามาทีหลังก็ได้
อ่า พอกันพูดเรื่องไทยแล้วเพิ่นบ่อยากมาซั่นดิ
บ่
อืม
อ๋อ เอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวส่งให้กันเอาคือเก่า
<laughs> อ่า
ครับ แต่ว่า มื้อนี้วันที่ยี่สิบเท่าไหร่แล้วครับยี่สิบสี่เนาะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เลขออกวันที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดยังจากมื้อยังหามื้อ
หก เหลืออีกหกมื้อ
อืม
เหลืออีกหกวัน
อืม
มาแต่ว่างวดนี้ เลข เพิ่งจะมีตัวเดียวเด้
มีตัวเดียว
เนาะ
มีตัวเดียว
คือสิแขนคักแต่งวดนี้
จังว่า
<laughs> ปั่นมกหวกแล้วแขนอันตัน
<laughs> เอาขั้นแคนแคนก็ออกให้แน่ เนาะ
มาบ่ออกจังไรต้องออกตั้งวันนั้นยังลงมึงนึงยังเต็มๆเนาะหกสองเนาะแต่ว่าผม
อ่า
ล่อนี่เดี๋ยวนี้ ล่อเสียงตะโกน <laughs> ว่าได้ตะโกนบ่ครับ
มันตะโกนแล้ว บ่ว่าเลยตะโกนอ่ามันตะโกน
ขั้นตะโกนมานี่แมนโหลดอันนึงคือเสียงตะโกนมาอีกอันนึงคือฝันเข้าไปในวัด
อ่า อ่า
อ่า
แน่แน่อ่าวัด
วัดบ้านดงปอ วัดมองที่เป็นพุ่มพุ่มอยู่หันตอนนี้
อืม อืม
ฝัน
เป็น
ได้เลขอยู่หันย่ำไหนออกย่ำนั่น ออกสูงวดดิ ที่ฝันอยู่หัน
แมนแมนแต่ว่าเฮาเอาให้เป็น
ครับ
อ่าเฮาเฮาต้องเอาให้เป็น
ขนาดฝันแล้วต้องตีนะฝันเห็นงูเลี้ยงกันนอนเฮี้ยงกันสองตัว
ฟันแล้วต้องตี แมน
งูนั่นดอกอีหยังไรเก้าเก้า
เก้าเก้า
เก้าเก้างูใหญ่เก้าเก้า
อ่า เฮาเฮาเป็นตีเก้าเก้าเจ็ดเจ็ด
ครับฝันเห็นงูเกี่ยวกันสองตัวออกเก็บสอง
แล้วก็สองเจ็ด อ่า
งูนั่นตี
มันมันมันงูเกี่ยวกันสองเทียที่อยู่หัน
ครับ
งูงูเห็นฝันเห็นงูสองเทีย เทียเทียก่อนงูเกี่ยวกันนะก็คือออกเจ็ดสอง
ครับ ครับ
แต่ว่าที่นอนเฮียงกันงูใหญ่น่ะก็คือออกเก้าเก้า
ครับ ออกเก้าเก้า
อืมมันเป็นสองเทีย
ฝันว่าคนไปเล่นไฮโลอยู่หัน
อ่า
สิบเอ็ดไฮโล
<laughs> สิบเอ็ดโล
ก็ออกหนึ่งหนึ่ง <laughs> ตันห้องนี่สันคือห้องมาเออหมานแท้ๆ
<laughs> วันนี้ วันนี้หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเป็นหนึ่งหกเนาะ
ครับกายุหันอีกคือกัน
อ่า อ่าอยู่หัน
คักบ่มองหันจังว่านี่ฟันเกี่ยวไปฟันเกี่ยวมองหันไป
อ่า
งวดนี้
เอาอันเมื่อเมื่อที่เฮาไปงานบวชมาหันยามแลงไปหาพระอาจารย์
ครับ
ไปขออนุญาตเพิ่นสิไปมันใกล้สิเข้าพรรษาแล้ว
ครับ
เฮาว่าสิไป ไปคารวะผู้เพิ่นปรับไข่เฮ็ดแต่เฮานี่ล่ะบ่ได้
โอ้สิไปวาย
สิไปสิไปทำความสะอาดแล้วก็สิ
สิไปวายไปคารวะทำความสะอาดโอ้
นั่นไปให้เพิ่น
ครับ
เนี่ยมองอันสิเสียบธูปก็บ่มีเนาะเฮาไปส่องเบิ่ง
เอา
มีแต่หาพระเขาให้ซื่อ
ผมบ่ได้เข้าไปเคยเข้าไปเบิ่งจักเทื่อ
พวกย่ายๆนะ พวกย่ายๆนะอยู่หั่นน่ะเขาเจ้าก็หาทุกวันพระล่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาเจ้าอัน บ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดเขาเจ้า เขาเจ้าไหว้สามผ้าพุ่นนี่เขาเขาเจ้าเขาเจ้าหาผ้าขาวให้ภูมิน่ะสามหม่อง
ตรง
แต่ว่าหม่องนี้มันสิเป็นเป็นหม่องเก่าแก่เป็นหม่องเริ่มเริ่มแรกเลย
แรกเริ่มเดิมที
แม่น
หม่องศาลภูมิเก่า
แม่น
อืม
มันหม่องหั่นน่ะ
ป้าก็เลยเข้าไปขออนุญาตเจ้าอาวาส
เจ้าเจ้าขออนุญาตเจ้าอาวาสมื้อมื้อแลงนี่ล่ะสิไปทำความสะอาด
สิไปทำความสะอาด
มื้ออื่นสิไปอั่น ซื้ออั่นว่าสิไปเอาอั่นเอาผลไม้อิหยังไปให้เพิ่น
ครับเอาไปถวายผลไม้
อ่า ไปถวายเพิ่น
ให้ว่าเพิ่นให้โชคตลอดอยู่หม่องนี้
อ่า แม่นเราก็สิไปบอกสิไปบอกเพิ่น บอกไม่ออกว่าอย่าเอาของคาวใส่
อ๋อเวลาจัดผ้าขาวจัดหยังอย่าใส่ของคาว
แม่นอย่าใส่เนื้อนะพวก พวกเป็นสัตว์นะ
เอา
เป็น กินแต่ผลไม้กับข้าวอิหยังข้าวของหวานนะ
เอาคือบ่คือคือบ่ใส่ของคาวครับ
เอาอันฝันฝันนี่เนาะ เข้าเขาฝันเมื่อเมื่อเมื่อที่ย่ำคืนมาที่เข้าไปแล้วแม่นบ่เข้าไปขออนุญาตแล้วเขาก็ได้ฝัน
ครับ
ฝันเห็นอัน พระครูบทน่ะ เจ้าอาวาสเก่า
เจ้าอาวาสคนเก่าเจ้าอาวาสรูปเก่า
คนเก่า ที่เพิ่นเป็นเจ้าคณะอำเภอ
ครับ
เพิ่นได้ตายแล้วอยู่หันนะ
เพิ่นมรณภาพไปแต่โดนแล้ว
เพิ่นมรณภาพอยู่หัน อ่า ผู้ที่เข้าไปเถียงเพิ่นน่ะเถียงเพิ่นว่าให้เผาลุงเคนนะ
ครับ
ที่ออกหนึ่งศูนย์หกน่ะ
อ่าไปเถียงเพิ่นในฝัน
ไปไปเถียงไว้ฝันเพิ่นน่ะ
ครับ
เป็นหยังจังสิบ่สวดให้ว่าซั่นเพิ่นว่าบ่สวดบ่สวดบ่สวดเพิ่นเป็นหยังสิบ่สวดเอาสวดก็สวดว่าซั่นยอมแพ้ว่าซั่น
เออ ยังไง
<laughs> เพิ่นเถียงกับเฮาน่ะ
ครับงวดนั้นได้หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หกที่มัน ที่งวดแรก
ครับ
งวดต่อมาเฮาค่อยๆจุดธูปเฮาค่อยขอย่ายย่ายให้
ครับ
มันออกต่อกันแม่นบ่
ครับแม่หนึ่งศูนย์หกต่อกัน
มันออกต่อกันหนึ่งศูนย์หกสองเที่ยต่อกันนะ
รอบนั้นก็ได้ทั้งสองรอบเลย
ได้ทั้งสองรอบ
งวดนั้นได้ข่าวว่า ป้าดวงเฮงรับเงินแสนที่ออกหนึ่งศูนย์หก
<laughs> แต่ว่าตัวบ่ทันทายที่ช่วงนั้น
แม่นครับตอนนั้นบ้านได้ทาย
อ่า บัดนี้งวดงวดรุ่นมา
ยังบ่ทันอ่ะ
เจ็ดศูนย์ผีค่อยทาย
ครับ
อ่า
เอาวันนี้เป็นจังไดบัดนี้ไป ฝันเห็นเพิ่น
ไป ไปหันล่ะ ไปในวัดนั่น ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงหั่นล่ะ
ครับ
คือสิบ่แม่นตะโกน เหม็นคาวเด้เหม็นคาวเด้ว่าซั่น
เหม็นคาวเด้
เหม็นคาวเด้เหม็นคาวเด้กับข้าวกับน้ำเหม็นคาวกับข้าวกับน้ำว่าซั่น
โอ
เฮาก็เลย้คิดคิดซื่อๆดอก
ครับ
ว่า เฮาไปเบิ่งแล้วมื้อนั้นเพิ่นได้ยินแม่อันแม่พะเยาน่ะเพิ่นว่าอันคันเอาใส่ภูมิอิหยังอย่าจะไปเอาของคาวของหยังใส่เด้อว่าซั่น
ครับ ครับ
เฮาก็ได้เฮาก็บ่ทันได้คิดดอกตอนนั้นแต่ว่า มาฝันมื้อนั้นน่ะก็เลยคิดซั่นนี่ว่าเออเฮ้อมันเป็นจังซั่นบ่
อื ม
ว่าซั่น
เพิ่นเพิ่นอ่า บนในฝันว่าเหม็นข้าว
เออเหม็นข้าวกับข้าวกับน้ำเด้ว่าซั่นว่า
เหม็นข้าวกับข้าวกับน้ำ
อ่า
อ๋อก็ได้สิ อันนี้ก็คืออาจเพิ่นอาจสิบอกเป็นใน
บัดนี้เฮานี่ได้ยินเสียงจังซั่นแล้วเฮาก็ง่วงมันก็บ่มีไผ
ๆครับ
อ่าเฮาก็ยืนอยู่หน้าโบสถ์นะ
ครับ
เฮายืนอยู่หน้าโบสถ์นั่นหม้องที่ว่าลูกชายเอาเสียวรถมาตำนะ
ครับ
อ่าเสียวรถมาส้นหน้ารถแม่น่ะ
ครับ
วิ่งวัดวังนึงหั่น
ครับ
อ่า บัดนี้ เฮาก็เลยแง่ว่าสิบ่มีคน แง่มาทางที่ล่ะ
ครับ
อ่าบัดนี้อันพอดีเดียวไปทางนั้นเห็นอันพ่อครูนะ
ครับ
เห็นพ่อครูอันโบสถ์นะ
ครับ
ยืนอยู่ ยืนอยู่เฮาก็ได้ย่างย่างออกไปทางข้างโบสถ์
ยังไปหาเพิ่น
ย่างไปหาเพิ่นหม้องถนนหม้องศาลาสีสันเขานะ
ครับ
หม้องที่เฮาว่าเฮาอั่นไปถ่ายให้เบิ่งว่าให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าหลังคามันพัง
ครับ
มันรั่ว ก็คิดว่าอยากเปลี่ยนหั้นนะ
อืม ครับ
คัน เอฟ ซี หาผู้ใด เฮาไปขออนุญาตอันพระอาจารย์ว่าให้ขอถ่ายหลังคาอีหยังแหน่หา เอฟ ซี เพิ่นซอยจังซี่นะ
หาเทื่อ
หาเทื่อเพิ่นนั่น
อ่า คือป้ามีความตั้งใจว่าสิไปบูรณะ
แม่น บูรณะ
ในจุดที่ว่ามันรั่วฝ้าที่ว่าน้ำรั่วใส่ที่พังๆอยู่หั่นแม่นบ่
อ่า หลังคาหลังใหญ่นี่
ครับ
ฝ้านี่หล่นลงให้ว่า จังจังบ่แม่นบ้านดงปอนี่ บ้านดงปอบ้านบ้านน้อยๆนี่
ศาลาหลังใหญ่หั่นน่ะนะเอ้าอิหยังคือสิรั่วคักปานนั้น
หลังใหญ่ที่สันเขาน่ะ อันเอาฝ้ามันหลุดลงอีหยังน่ะหัวหม้องปูอันปูหยังเกาะ ปูหา
ครับ
หัวคักหัวแน่แต่นี่หม้องหันว่าซั่นเฮาเรียกไปมันก็นี่ อันนั้นก็เลยว่าเออหา
อืม
เอฟ ซี เพิ่นอยากซอยนำนะสินะ อืม
อ๋อก็เลยไปถ่ายไปให้เพิ่นเบิ่ง
ก็เลยไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่งอ่า
หาเทื่ออยากมารวมกับป้าจั่งซี้บ่อ๋อๆๆๆครับ
แม่น อ่าก็เลยว่าจั่งซี้ อ่าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาหั้นนะ
ครับ
อ่าแต่ว่าเบอร์ไลน์ป้าเอาไลน์ป้าก็เสียหมดนี่จมแล้วนะบู เอฟ ซี
อ๋อ
ไลน์หลุด
ครับ
อันโทรศัพท์ความจำเต็มมันได้หลุดไปซื่อ
ครับ ครับ
เออก็ได้ไลน์ไลน์ใหม่
ครับ
อ่า กับผู้ใดอยากได้อันไลน์ใหม่มากกันเบอร์ไลน์ก็ เบอร์ที่ไลน์กับกับเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์เดียวละบาดเบอร์ที่ไลน์กับกับเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์เดียวละบาดนี้นะ
เบอร์ไลน์น่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเขียนลงในนี่ก็ได้
เบอร์ไลน์กับ เออเออ
เดี๋ยวเขียนลงในสมุดนี่
อ่าอ่า
เบอร์ไลน์ป้าดวงเฮง
เอาละมานี่ก็เลย เห็นเพิ่นยืนอยู่หันก็เลยย่างไปหา ปู่ อันปู่เฮ็ดหยังน้อเฮาได้ว่าสิ
ครับ
บ่ปาก หันหน้ามาค่อยๆหันหน้ามายิ้ม
ยิ้ม
ปู่น่ะยิ้มยิ้มให้
ยิ้มให้
อันจากที่ได้ยินเสียงว่าเหม็นข้าวเลยนะ
ครับ
อืมมาน่ะ ไอ้ ยิ้มให้ ยิ้มให้แล้วเซ้ย
ครับ
สิว่าจังไหนสิเป็นหยัง
บ่เป็นหยังแล้วคันสิเป็นจังสันตีบ่เป็นเด้ครับ
แต่ว่าเฮ้อมันสิเป็นอันบ้านเลขที่บ่
เลขที่วัดน่ะ เลขที่หยังครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์
เลขที่วัดน่ะ
แม่น
อืม อันนี้ก็ยังเว้ายากอยู่
หนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่แหละแต่ว่าเฮียนยายแอลมันหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ยเฮียนยายแอลที่ว่า
ครับ
อันนั้นนะที่เฮาฝันว่าไปถามเฮียนนั่นโน่ในบ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่จังซี่นะ
ครับ
อ่าเที่ยวเที่ยวที่มันออกเจ็ดศูนย์น่ะ
ครับ แต่ว่าเพิ่นยิ้มให้ซื่อๆหมายว่ามันเลขป้าดวงเฮงสิเข้าแล้วบ่ซั่นที่ให้ไว้แหมตั้งแต่ฝันแรกแหมที่อีปิงเกี้ยวนิ้วมือเสาะสามนิ้วใส่กันแหม
เพิ่นยิ้มให้ซื่อ แม่เออ
สามแปดที่ให้ไว้อะ
แม่น แต่ว่าเฮาก็คะนิ่งอยู่ว่าเพิ่นก็เป็นพระเนาะเพิ่นเป็นปู่เป็นแปดนี่คือกันนี่
ครับ
ปู่ปู่เป็นแปดแปดศูนย์หกมั้งเพิ่นเป็นผีแล้วดิ
ฮะ เพิ่นเป็นผีแล้วที่ฝันเห็นเพิ่น
เพิ่นเป็นผีแล้วดิเที่ยวนั่นเพิ่นก็เป็นผีคือกันเที่ยวที่เผาลุงเคนน่ะ
ครับ
มันก็มันหนุบ่มีแปดดิมันมีเป็นหนึ่งศูนย์หก
เพิ่นมรณภาพไปแล้วก็สิเป็นศูนย์ซั่นตัว
มัน อืมศูนย์หกบอก
ศูนย์หยังล่ะ
อย่าบอกเลยว่าหนึ่งศูนย์หกมาออกอีก
<laughs> อืมจรวดมาแต่ทางไหนเนาะบาดนี้จวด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 อยู่อืม
มามาตีซอยกันด้วยไทเฮา
ครับ แกฝันเห็นเพิ่นติ
อ่า
สิท่านตีแล้วบ่ฮึ
แต่ที่แน่ๆก็คือบ้านเลขที่นั่นล่ะเป็นเป็นบ้านเลขที่วัด
เลขที่วัดติ
อืม
แต่ว่าเพิ่นยิ้มให้บ้าเพิ่นยิ้มให้นี่เพิ่นสิเพิ่นยิ้มเพิ่นต้องดีใจเด้เพิ่นยังค่อยยิ้ม
แม่นเพิ่นนี่บ่ยิ้มใส่คนง่ายๆดิ
ครับ แม่น
โตเคยไปบวชนำเพิ่นอยู่
อ่าแม่นครับเพิ่นล่ะเป็นผู้บวชให้ผม
อ่า
<laughs> ตอนผมบวชตอนนั้นยี่อายุยี่สิบห้าว่าตอนผมบวชกะเพิ่นเป็นเจ้า
อาวาส
คณะอำเภอแล้วเพิ่นเป็นเจ้าเป็นเจ้าอาวาสอยู่หั่น
เจ้าคณะอำเภอ แม่น
ครับก็ไปบวชกับเพิ่นนั่นล่ะ
ที่จริงเพิ่นสิไปอยู่อำเภอก็ได้นะ
ครับ
เพิ่นสิอยู่ในวัดนางเพ็ญพุ่นก็ได้แต่ว่าเราบ่ไปข
ครับ
องบ้านเกิดเพิ่นอยู่นี่
ครับ
อืม
ถ้าเพิ่นยิ้มให้จังซี่เพิ่นก็สิแสดงเพิ่นเพิ่นผมว่าเพิ่นสิดีใจที่ป้าที่เขาไปปรับปรุงวัดหรือเปล่าแม่น
แม่นบ่ อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ล่ะ เลขที่ให้ไว้นี่สามแปดนี่
เอาเอาเอาเท่านี้เอาเท่านี้ไว้ก่อนบ่ฟันก่อนบ่คือถ้าฟังอีกซะก่อน
มีสิทธิ์ลุ้น ฮะ
คือสิฟันตัวนี้บ่
กับบ่ทันได้ฟันก็ได้ครับบ่ฟันก็ได้ดอกเลขตัวเดียว
<laughs>
<laughs> จังสิฟันเฮ็ดหยังล่ะก็เลขตัวเดียว
อ่า แต่ว่าเพิ่นก็เป็นแปดล่ะ เพิ่นก็เป็น
ครับ
คันคันในว่าปู่ก็เป็นแปดอะนะก็เอิ้นปู่เพิ่นเป็นปู่แล้วเพิ่นเฒ่าเติบแล้ว
ครับแม่น
อืมเพิ่นเพิ่นบ่ได้เป็นพระธรรมน้อยธรรมดาเพิ่นเป็นปู่แล้ว
ครับ เพิ่นเป็นเจ้าคณะอำเภอพร้อมเป็นผู้ใหญ่
เพิ่นเจ้าคณะอำเภอพร้อม อืม
เนาะ ป้าแต่ว่าผมว่าเพิ่นสิดีใจนี่แหละคิดว่า
หันหน้ามายิ้มแย้มโลดบัดนี้บ่มายิ้มใส่คนง่ายๆก็ยังว่า
ครับ แม่นครับเพิ่นที่เป็นผู้ซื่อๆเฉยๆเนาะ
อ่า อืม แต่ว่า เพิ่นนี่ฮักลูกชายเฮาล่ะดิ
อืม
ฮักลูกชายฮักแต่น้อยๆพุ่นน่ะตั้งแต่ยายมันตายจังไปไปนำกันพุ่นตั้งแต่ไปวัดนำกันน่ะ
ครับ แต่ว่าเอ็นดู
เอ็นดู โจรว่าจุ้ยเขาอนุบาล
ครับ
มานี่มานี่มาเอาขนมไปกินอยู่คนละฝั่งแม่นบ่โรงเรียนกับวัด
อืม ครับ แม่น
อืม เอาติ๊บเขาไปถวายเพลกับแม่นเพิ่นแต่สมัยแต่ก่อนเพิ่นเพล
ครับ
ถวายเพลกับแม่นจุ้ยเราก็เขาไปถวาย เป็นเป็นคนเงียบแต่
ครับ
เดี๋ยวนี้ลูกชายนะเป็นคนแบบว่า รู้จักบุญ
ครับ
อ่าไปวัดนั่นวัดนี้ทำบุญนะ
อืม
อันนี้
อืมเดี๋ยวพูดถึง
นั่นสิมาซื้ออย่างอีกคือสิฝันฝันเห็นนำแต่งวดที่แล้วกับฝันเห็น
ครับ
อยู่ในวัดนั่น แต่งวดบางหันแขนทีนี้เนาะได้หลายตัวเนาะ
แม่น
ได้สามตัวบน
แม่น
สามตัวบนแล้วสองตัวล่าง
ครับ
แล้วกัดสามตัวล่างอีก ศูนย์หกหกนะ
ได้หลายอย่างในงวดตรงนี้เนาะ
ได้หลายอย่าง อ่า
เอาเดี๋ยวจะเอาจังซี่ ถ้าสิตีเป็นตัวเลขเนี่ย ป้าสิตีว่าเพิ่นเป็นพี่หลอกสิตีเป็นหกจังซี่บอก
แมน
กับแปดก็เลยสิตีแปดศูนย์หก
กับแปด อ่าแปดศูนย์หกเนาะ
อ๋อ ก็เราก็ลองตีไว้เบิ่งก็ได้
ลองตีไว้เนาะลองตีไว้เพิ่ม
ครับ แปดศูนย์หกหรือแปดหกศูนย์แปดศูนย์หก
เออ ก็นำกันนี่ล่ะจังสี่ล่ะ
เนาะอันนี้ลองลองลองตีเพราะว่าฝันเห็นเพิ่นเพิ่นยิ้มให้พร้อม
เพิ่นยิ้มให้พร้อม
ครับก็ตีเอาเพิ่นนี่แหละ
อืม ตัดบ่
ครับ
อืม
เอาแปดศูนย์หกนะป่ะเนาะ
แม่น เรียกออกวันหยังวันอังคารบ่คือวันจันทร์
วันจันทร์ครับ
อ่า
แปดศูนย์หก สิบสี่นาทีเดี๋ยวดิ
บ่ <laughs> คือหลายแท้
คุยกันโดน
อืม
นี่แหละตีไว้ซะก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจังไหน มื้อแรงจะเข้าไป ทำความสะอาดมันบ่ครับแล้วมื้ออื่นจะไปขึ้นหมากไม้
แม่นสิไปอยู่ แม่น
มื้ออื่นจะไปขึ้นหมากไม้มื้อแรงไปทำความสะอาดไว้ก่อน
ขึ้น
นะครับ
อาหารผลไม้เนี่ยเพิ่น
ครับ
ภาคของหวานอีหยังนี่ล่ะเพิ่นบ่มักของคาวบ่คือจังสิเหม็นสิคาว
ครับ เอาฝันต่องวดนะครับปิง ข้าวบ่ใหญ่ ปิงข้าวใหญ่ ภาษาไทยเอิ้นปิงหยังก่อน
ปิงควาย
อ่าปิงควายเนาะ
อ่า
ปิงควาย กัดมือเกี่ยวพันนิ้วมือใส่กันสามนิ้ว
แม่น จับมือมาจับมือ
ครับ พันนิ้วมือสามนิ้วใส่กันก็เลยตีสามแปด
ตีสามแปด
นะครับตอนนั้นตีสามแปด มานี่ล่าสุดนี่แหละฝันเห็นปูนี่แหละ นะครับก็เลยเอ้าเพิ่นก็เป็นพระเพิ่นอ่า
แม่น
มรณภาพแล้ว
แม่น
เป็นพี่หลอก
เป็นพี่หลอก
ก็เลยตีเป็นศูนย์หก
เป็นตีเป็นศูนย์หก
นะครับตีเป็นศูนย์หกเพิ่นก็ยิ้มให้พร้อมละบ่ฮู้จังไหนเดี๋ยวจังไหนถือบ่ถือจังไหนผมว่าเพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นก็ยิ้มให้พร้อมละบ่ฮู้จังไหนเดี๋ยวจังไหนถือบ่ถือจังไหนผมว่าเพิ่นเบิ่งอยู่ดอกเพิ่นแนมอยู่
อืม
เดี๋ยว ถ้าตีบ่ถืออีหลีเนี่ย เพิ่นสิบอกกุดโตพุ่นน่ะผมว่า
สาธุบอกให้ เอฟ ซี ให้ได้เงินแน่ อ่า บอกให้ เอฟ ซี ให้ได้เงินแน่
ครับ
อ่า
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเมื่อใดมีโอกาสผมสิเข้าไป
อืม
ส่องเบิ่งอยู่ดอกที่ว่าฝ้ามันหลุดลุ่ยที่ว่ามันรั่วน่ะสิเป็นจังได
อ่า
ห้วยคันศาลาหลังใหญ่ปานนั้นสิบ่ใช้งบประมาณหลายอยู่บ่
หลายหลายเด้อเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดแรกนี่ล่ะเกี่ยวเขาแล้วนี่ล่ะ
ครับ
อ่า
เกี่ยวของแล้วหลัง หลังออกพรรษาก็สิเป็นงานกฐินเด้
ค่ะ
หลังออกพรรษาก็สิเป็นงานกฐิน
อืม
นะครับก็
นั่นล่ะเพิ่นก็
อาจสิมี
ช่วงกฐินช่วงหยังก็สิหาเงินใส่ช่วงช่วงกฐินนี่ล่ะ
ครับ แม่น
อ่า
หาเงินส่งกฐิน
ให้เขาจังๆนะแม่ให้ได้ปักกฐินน้ำเพิ่นแหน่ ให้เขาจากช่วงเขาพรรษาแต่ว่าย้ายดิย้ายมาเด้
<laughs> ครับ ฮะ เนี่ยย้ายมาอีกวะ ย้ายมาเมื่อเมื่อไหร่ครับ
เมื่อคืนนี่ ย้ายมาว่า เสียกูอยู่น้ำบ่ว่าซั่น
ฮะ สิให้อยู่นำบ่
เสียอยู่น้ำบ่ว่าซั่นเอา เฮาก็เลยว่าเอ้าก็อยู่นำกันอยู่สิบ่อยู่จังไดก็ให้อยู่หั่นตัวเฮาก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
เฮาก็เลยคิดว่าย้ายเริ่มสิมาให้แล้ว
อื
แต่ว่าบ่อันนี้คือบ่เป็นตัวเลขหรอก
ม เพิ่นมาถามว่าสิให้อยู่นำบ่
แม่น
ป้าบอกว่าให้อยู่เอ้าก็อยู่ให้อยู่หั่นตัวก็อยู่
เอาก็อยู่นำกันอยู่เป็นหยังจังสิบ่ให้อยู่ก็ให้อยู่หั่นตัวเฮาว่าจั่งซี้
ครับ โอ้ย บ่แม่นยาก็สิมาให้คือกันบ่น้อบาดนี้แนวทางบาดนี้
เป็นรูปรูปในต้นปีที่แล้วเด้
ครับ
เป็นรูปนี่ล่ะ
เป็นลักษณะนี้เลย
แม่น
ตอนนั้นฝันเพิ่นว่าสิอยู่นำมึงนี่ล่ะ ตอนนั้นแม่นบ่ที่เพิ่นว่าแล้วบัดนี้สิอ่าอิหยังก็
อ่า แม่น อัน อัน
หมดหนี้หมดสิน
เออคันคันมื้อนี้มื้อสิ้นแล้วกูก็สิอยู่นำมึงนี่ล่ะ
สิ ก็สิอยู่นำมึงนี่ล่ะ
อ่า
อ่าเพราะแล้วตอนนั้นถือ ติดต่อกันสิบกว่างวด
สิบกว่างวดบัดนี้ก็มาหยุดอีกสองงวดหยุดสอบภาคสองงวดแล้วก็มาได้มาได้มาเรื่อยๆ
ช่วงนั้นที่เพิ่นมาบอก ครับ ครับบาดนี้เมื่อคืนนี้มาถามอีกว่าสิให้อยู่นำบ่
อ่าเสียกูอยู่นำบ่ว่าซั่น
เอาละบาดนี้ <laughs>
<laughs>
เอาละเอาละญาสิมาแล้วล่ะบาดนี้คิดว่า
เออ เออเอาแต่ว่าบ่เป็นตัวเลขหรอกนี่
ครับยังบ่เป็นตัวเลขเพิ่นมาเพิ่นมาส่งซิกไว้ซื่อๆครับ
อ่า ส่งสิแม่นว่าเขาสิเข้าพรรษา อืม
แม่น ส่งซิกไปแล้วเดี๋ยวมาแท้ๆล่ะ
นะเอาจังก็จังว่าฟังไป
ครับ
อ่า
ตอนนี้ก็มีแค่นี้นะครับสามแปดกับแปดศูนย์หก
จ้า ค่ะ
นะครับลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับแต่ว่าแปดศูนย์หก
จ้า
สามแปดนี่เป็นความฝันที่เบิ่งแล้วตีบ่ยากนะครับแต่ว่าแปดศูนย์หกนี่บ่แน่ใจคือกันเดี๋ยวจังไดก็ต้องรอเบิ่งว่า
อืม
สิได้ไปในฝันสิไปในวัดนั้นอีกบ่สิมีผู้ตะโกนมาบอกตัวเลขบ่
แม่น แม่น
หรือว่า ปู่ พระครู่เพิ่นสิมาอีกบ่
จังว่า
เนาะ
อ่า
เอา
แต่ว่าพระครู่กับยายนี่ก็คือโยงกันอยู่เพราะว่าเพิ่นคุกคีอยู่นำกัน
ให้ว่าเพิ่นเป็น
เป็นเป็น
อาย่ายกับย่าเพิ่นก็เป็นแม่ออกสมัยเก่าตะกี้
แมวคำอยู่หัน
แม่ออกคำอยู่หั่นอ่า
อ่า
นั่นละ <laughs> เอาอย่างไรก็รอ ติดตามตอนต่อไป
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> เอาโอเคครับผมขอบคุณป้าดวงเฮงครับ